อ๋อ เป็นอย่างนี้ แล้วก็เด็ดมาเก็บไว้นะ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อ เด็กๆต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวตกลงไป ตึ๊ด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 อธิบายค่ะ
โดนหลอกแล้ว
ตักน้ำแล้วยังไง
ใส่เม็ดเปาะแปะอุ้ย
ใส่เม็ดไว้เข้าไปในน้ำนะคะ อุ้ย ระวังแปะนะ ได้ยัง ว้า โอ้ย อ้ว
ก็ไปกับเขาด้วย เอาเม็ดไปปลูก
เทลงมานี่ เห็นไหม เห็นเม็ดเปาะแปะยัง
ไปเอาน้ำมา เดี๋ยวไปเอาน้ำ
ว้า แปะแล้ว ใส่เข้าไปอีก ใส่อีก ใส่เข้าไปเยอะๆเลย ดูสิมันจะแปะยังไง
ไม่ ไม่ ไม่ถูกนะ ถ้าไปเทไม่ถึง
นี่ใส่จากตรงนี้ เอ้ย โอ้โห อีก ใส่ อ้า ต่อไปคือ
ตรงนี้มีคนปลูกแล้ว
อธิบายค่ะ
ต่อไปเทค่ะ
นี่ใส่ นี่ไง ปลูกเข้าไปอย่างนี้ เอ๊ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่ะ ตบมือ